รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะกับผู้ชมทุกวัย หนึ่ง สอง สาม Ranking Show
อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น ถ้าคุณสามารถข้ามผ่านอคติไปได้ คุณก็จะเห็นความจริง นี่คือรายการ หนึ่ง สอง สาม Ranking Show สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มสิบห้า ทางช่อง Workpoint นะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมมาจัดลำดับจาก หนึ่งถึงห้า มากที่สุดไปสู่น้อยที่สุด หัวข้อปริศนาในวันนี้จะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมต้องมาติดตามครับ และวันนี้เราก็มีเหล่าศิลปินดาราที่เป็น ranking team ครับที่จะมาช่วยเสาะถามค้นหาเบาะแสแทนคุณผู้ชม และเรียงลำดับให้ถูกต้อง ไปพบกับเขาเลยครับ และนี่คือ ranking team สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอ้โห
ับ สวัสดีครับ
ดูจากทีมนี้แล้ววันนี้คุณน่าจะเรียงลำดับได้ถูกต้องนะครับ คุณคริสว่าไงครับวันนี้ เป็นเจอเป็นการเจอครั้งแรกนะของพวกคุณ
ต้องดูปริศนาก่อนค่ะว่าปริศนาเป็นยังไง
อืม อืม
คือบางทีเนี่ย รายการของ Workpoint เขาหลอกเก่งอะเราต้องร่วม
บางทีเขาไม่ได้แค่หลอกนะพี่คริส
ทำไมคะ
ทีมงาน ก็มีนะ จริงๆ
เก่งเขาเก่ง
เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบว่าต้องการทำร้ายเราไงแต่เขาไม่มีวิธีไง
ทำลายเรา
ก็ต้องเอาเรามาแบบนี้
ใช่เหรอแข
เพราะอันเนี้ยถ้าตอบผิดมีโดนทำโทษถูกต้องไหม
บ้า ถูกต้องฮะคุณมีโอกาสในการจัดลำดับให้ถูกต้องสองครั้งด้วยกัน ถ้าคุณทำได้คุณรอดครับ แต่ถ้าทำไม่ได้
ค่ะ
ครับ
คุณเละครับคุณแขครับ
เดี๋ยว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 
อ้าวนี่ทำไม่ได้แล้วเหรอ
หยุดหยุดหยุด
ทำไมเละแล้ว เอายัง
พี่ซี
ครับ
มาตั้งห้าคนทักทายหมดทุกคน
เออ
ตอนทำโทษทำไมมาตรงนี้คนเดียวครับพี่
หนูควรจะดีใจนะในบรรดาทั้งหมดพี่เห็นหนูเป็นคนแรกเลย
หนูด้วยเขาเรียกเราหนูด้วย
หนูคนแรกเลย
เขาต้องมีใจกับเธอแน่เลย
ตัวหนู ตัวขนาดนี้เรียกควายดีกว่าครับพี่
ครับ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมครับ
ขอให้โชคดีนะฮะพร้อมแล้ว
ค่ะ
มาก
ไปจัดลำดับกันเลย
และหัวข้อที่กำลังทำการ ranking จัดอันดับในวันนี้คือ เรื่องของนายแบบนางแบบปริศนาที่มีอายุงานมากที่สุด
ผมว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวพวกคุณนะเพราะคุณเป็นศิลปินดาราในวงการบันเทิงอยู่แล้วคุณเข้าใจโดยเฉพาะคุณคริสเงี้ยมีวิธีการดูยังไงครับ
มันมีนายแบบนางแบบที่เริ่มตั้งแต่สิบสามก็มีอันนี้ต้องดูจากสรีระเขาค่ะ อันที่สองคริสว่าต้องดูจากต้องให้เขาเดินให้ดูอะ
อ่ะ
ผมว่าต้องดูที่หน้า
คุณว่าจะดูจากอะไร อืม
เพราะว่าคนที่เป็นนายแบบจากยุคก่อนๆเขาจะมีหน้าทรงหนึ่งนึกออกใช่ไหมนายแบบนางแบบอะ
เฮ้ยคุณคุณคุณคุกคีกับนายแบบอยู่เรื่อยๆเหรอ
นายแบบนางแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หาเรื่องเลยเนี่ย
เอาล่ะ
หาเรื่องเลย
ไม่รู้นะแต่ผมจะบอกนะครับ ranking team นะฮะคำว่านายแบบนางแบบไม่ใช่จำเป็นจะต้องเดินแบบอย่างเดียวนะ
อ่า
อ่าไม่รู้มันอาจจะมีหลายแบบ
อ่ามีภาพนิ่งภาพ
แพนทาเลน
อ่าภาพนิ่งอะไรก็ได้
นิ่ง
เอาแยกเข้าไปอีก
ถ่ายปฏิทินอะไรไม่รู้ย้ำอีกครั้งพวกคุณมีหน้าที่ในการหาข้อมูลหาเบาะแสให้ให้มากที่สุดนะครับเอาละครับและตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วเชิญไปพบกับนายแบบนางแบบปริศนาทั้งห้าท่านครับ
วิธีการจัดอันดับในรายการ หนึ่ง สอง สาม Ranking Show เราจะมีปริศนาทั้ง ห้า คน ซึ่งคุณผู้ชมและดารารับเชิญ Ranking Team จะต้องหาเบาะแสจากการสัมภาษณ์ หรือความสามารถของปริศนาทั้ง ห้า คน และคิดวิเคราะห์เพื่อจะเรียงลำดับว่า ใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ระหว่าง หนึ่งถึงห้า นายแบบนางแบบปริศนาทั้ง ห้า ท่านนี้มีลักษณะเนื้องานที่แตกต่างกันออกไป และแต่ละคนก็มีความสามารถเฉพาะตัวในการประกอบอาชีพของตัวเอง พวกเขาทั้ง ห้า คนจะมาให้ข้อมูลบางส่วนกับ Ranking Team เราอยากให้ผู้ชมทางบ้านร่วมกันค้นหาเบาะแสว่าทั้ง ห้า ท่านนี้ใครกันแน่ที่เป็นนายแบบนางแบบปริศนาที่มีอายุงานมากที่สุด โดยเรียงลำดับจากอายุงานมากที่สุดก็คือ อันดับที่ หนึ่ง จนถึงลำดับที่น้อยที่สุดก็คืออันดับที่ ห้า ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ บอกเลยว่า รายการนี้รายการดี เยอะ
พี่ไม้พี่ลมพรพี่ใจเย็นดิพี่ไม่ใช่พี่วิ่งไปเลย
แขแขเอง
อ๋อแขแข
ทำไมเมื่อกี้คุณแขคุณแบบโอ้โหอาหาโอ้โหอะไร
แขเห็นเขาเป็นนมกล่องค่ะ
ทำไมครับ
อยากดูด
ต้องใช้หลอดไหม
ใช้สิคะคุณพี่
เขามีหลอดอยู่แล้วหรือเปล่า
หลอดเขาไม่เท่าไหร่ขออนุญาตใช้หลอดตัวเองนะครับเพราะว่าพอดีคำครับ
อ้าว คุณคิดว่าไงฮะสำหรับคนที่สอง
ผมว่าคุณอาเนี่ยเป็นแบบจริงๆ ดูลักษณะทรงคุณอาเนี่ยคุณอาต้องเคยถ่ายชิ้นงานโฆษณามาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ ปีคุณซี
คลาสสิกกันเหรอ
คริส
อ่าคุณ
คลาสสิก
ว่า
คริสว่าไงคุณคริสเหมือน
แน่นอน
เออเออ
เห็นต่างนะ
ไม่ไม่เห็นต่างค่ะ เห็นเพิ่มค่ะ
ว่า
ว่าอาจจะแบบ
เนอะ
เล่นซีรีส์เล่น
อ๋อ
โฆษณา
โฆษณา
ใช
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
เล่นละคร
คิดว่าถ่ายโฆษณา
ใช่
อ่า
ผมว่าชุดอย่างเงี้ย เหมือนเขาน่าจะถ่ายแบบแบบชุดจีนตั้งแต่สมัยก่อนที่แบบอะไรนะซีรีส์จีนมันฟุ่งเฟืองอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าหมัดดาวตกอะไรเงี้ยนะ
เออ
อ่าไม่รู้คิดว่าคนที่สามเป็นไงฮะ
ถือว่าเป็น
สบายมากมิมี่เทาที่เรารู้จัก
อืม
เราบอกเลยเดินแบบที่นิวยอร์กมาแล้วด้วยเออ
นิวยอร์กนิวยอร์ก
ก็ก็เคยเห็นแล้วเคยเห็นผลงานของมิมี่แต่ข้อยากของมิมี่ก็คือว่า เรากำลังนับปีอยู่ว่ามิมมี่ทำงานมานานแค่ไหนแล้วมิมมี่จะมาช่วงกระแสของพี่ยุ้ยรจนาเพชรกันหาเพราะว่าหน้าของมิมมี่เนี่ยคล้ายของพี่ยุ้ยมากแต่ตอนนี้เราจำไม่ได้แล้วช่วงที่มีกระแสของพี่ยุ้ยตรงนั้นนะมาช่วงไหน
คุณนี่ข้อมูลคุณเป๊ะมากเลยนะเพราะว่าแรงบันดาลใจของคุณมิมี่คือคุณยุ้ยรจนาเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าสำหรับคุณมิมี่คือ
นางแบบ
เป็นนางแบบเลยค่ะ
เป็นนางแบบเลยนะฮะอ่ะ
อันนี้ระดับโลกเลยนะคะเบาหวานตับไตมาหมดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โลก คนละโลกนี่คืออ่ะมาคนที่สี่
โลกเออ
ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นนางแบบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เรือนร่างร่างกาย
เฮ้ย
อ้าว
หมายความว่าไง
พวกโฆษณาครีมในโทรทัศน์ที่แบบมือสวยขาสวยเข่าสวย
อ๋อ คุณดูจากอะไรทำไมคุณคิดว่าเป็นโฆษณามือ
เล็บ ไม่รู้สิผมมอง
การพอยต์ด้วยป่ะการพอยต์
ผมมองที่ตาตุ่มเขายังสวยกว่าหน้าแขอีกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถ้าบอกช่วงขาไม่เท่าไหร่ตาตุ่มเลยเหรอพี่
เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าเป็น
คือน่าจะเป็นพวกเขาเรียกแบบ hand talent อ่า
Hand talent อย่างนี้หรอ
อ่าท่านสุดท้ายครับคุณแมน
คนที่ห้าแต่งตัวก็รู้อยู่แล้วครับเป็นคอสเพย์
อ่าจะเป็นคอสเพย์แน่นอน
คอสเพย์แบบว่าเกมญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
คือเขาต้องอาศัยความชอบคอสเพย์มันนานมากเหมือนกันนะคะคืออาจจะต้องชอบตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าเริ่มทำงานเนี่ยเดี๋ยวต้องถามเขาว่าไม่แน่ใจว่าจะเริ่มรับตั้งแต่ job แรกของเขาเนี่ยนับโดยอะไร
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยทีละคนเลยนะครับคุณต้องหาเบาะแสให้ได้มากที่สุดย้ำนะครับคุณผู้ชมครับปริศนาของเราในวันนี้คือนายแบบนางแบบปริศนาที่มีอายุงานมากที่สุดและนี่คือท่านแรกครับเชิญครับ
และนางแบบปริศนาคนแรกที่คุณผู้ชมและ Ranking Team จะต้องหาเบาะแสก็คือคุณส้มโอ เธอคือผู้หญิงที่มีมือเรียวสวยนุ่มและเนียนจนมือของเธอนั้นมีผลงานการถ่ายแบบแทนมือของนางเอกดังมาแล้วมากมายครับ
และนี่คือนายแบบนางแบบปริศนาท่านแรกครับ
เป็น hand talent ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าพวก ขาหรือตัวก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ถ้าเป็นขาเรียกว่า
ก็จะเป็น leg talent ค่ะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่างาน
Body ไปทั้ง body ใช่ไหมคะ
body มี body ด้วยค่ะแต่ว่านี่รับแค่ hand talent อย่างเดียว
ผมไปดูมือดูเลยน้องเขา
เออขอดูหน่อยขอชมหน่อยนะขอจับหน่อย
ได้เลยสัมผัสได้เลย
มือต้องนิ่มมาก
เออใจเย็นครับใบเตยใบเตย
เดี๋ยวครับผม
ไม่ผมต้องดูว่าโทษนะครับคุณส้มโอ
ได้ค่ะได้
ดูดิ
เฮ้ยอย่าไปจับยังไม่ได้จับเลยเพื่อนเดี๋ยว
นี่เขาต้องใช้ทำงาน
นิ้ว เนี่ยกล้องเห็นไหมแบบเล็บสวยมากทุกอย่างสวยมาก
มือเนี่ย
เทียบกับเราโอ้ย
ของพี่คริสก็สวยนี่
ไม่น่าเกลียด
นี่ขนาดแค่มือเขานะคะคุณผู้ชมครับ
แล้วดูหน้าคุณแข
นี่ นี่คือมือของเขานะคะเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแกแป๊บนึงนะนี่นี่นี่จับมือเขานะ
เออ
มือของคุณส้มโอ
ดูเทียบกันสิ
เออ
โอ้โหนี่ นี่มืออันนี้ตีนเต่าหรือเปล่าถามจริง น่ากลัวน่ากลัวหนูเออ
มีวิธีดูแลรักษามือยังไงคะ
อ่า
ก็จริงๆแล้วเราก็ทำสปามือนะคะประมาณเดือนหนึ่งประมาณหนึ่งรอบ ค่ะ
แค่นั้นเองเหรอคะแต่ก่อนหน้านั้นนะมือคุณต้องดีอย่างนี้อยู่แล้วไงไม่งั้นเขาก็ไม่จ้างถูกปะ
อ๋อ ก็ถ้าเอาจริงๆนะคะตอนเด็กๆเป็นคนชอบไหว้ใช่ไหมคะก็จะมีบอกรุ่นพี่อุ้ยมือสวยหนูก็เออมือสวยแล้วยังไงแต่พอแบบ พอเรามาถึงจุดนี้ค่ะอ๋อมีอาชีพนี้เกิดขึ้นใช่
อย่างนี้ถามเลยดีกว่าว่าคุณล้างจานไหมเอางี้ว่าคนบางคนเนี่ยต้องดูแล
มือมันจะด้าน
ไม่ไม่นี่อันนี้รู้เคล็ดลับคุณส้มโอ
ทำไม
จะเจอข้าวเขาเนี่ยเขาต้องดูแลมือเขามาก
ทำยังไง
ทุกอย่างเขาใช้เท้าหมดใช้เท้าสีข้าวใช้เท้าล้างจาน
เขาเรียกถอยอย่างนั้น บ้าใครที่
ใครยังไม่ใช้เท้าเรา มือเขาเลยสวย ตั้งแต่เขาเข้าวงการแล้วดูแลผิวตัวเองเนี่ยเขาเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ stand in เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
เป็นเขาเรียกแทน
เป็นแทน talent
แท
นแทนดาราศิลปินเยอะแยะ
ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิงที่มีนิ้วมือเรียวสวยและนุ่มเนียนประกอบกับเธอมีความรู้ความสามารถในการหามุมกล้องและวิธีการจัดการระเบียบนิ้วมือให้งดงาม ทำให้มือทั้งคู่ของเธอนั้น ได้มีโอกาสแสดงผลงานผ่านโฆษณามามากมายจนเป็นที่ยอมรับในวงการนี้ครับ
ถ้าเกิดปกติคนเราจะจับขวดน้ำจะจับ
แบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเหมือนเช็ค
สาวเช็ค
สาวเช็คสาวเช็ค
เรียกเรียกโทษนะครับเรียกกรมปศุสัตว์หน่อยได้ไหมฮะไม่ไหวแล้ว
ถ้าจับแบบนั้นกล้องอาจจะจับมือไม่ทัน
อ๋อ
ใช่
งั้นต้องจับแบบไหนครับคุณส้มโอ
ส่วนใหญ่พอเวลาเราจับใช่ไหมคะเราก็จะจับประมาณแบบนี้ค่ะ
จับสวยนะ
ใช่แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะตอนถ่ายงานมาทั้งหมดเนี่ยคือมือต้องนิ่งถ้าเราแบบมือเราสั่นหรือเราตื่นเต้นหรืออะไรเงี้ยคือมันจะไม่ได้ถ้าเกิดจับพวกผลิตภัณฑ์พวกมือถือขวดหรือแบบขวดครีมใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องจับประมาณแบบนี้ใช่มันจะเป็นแบบส่วนใหญ่มันจะประมาณแบบนี้ค่ะ
อ่ะลองลองคุณคริสครับลองดู
ใช่ค่ะเวลาเราจับเราจะจับ
ดูงดงามมากเลยนะครับ
โอ้ยสวย
ก็ได้
ได้ไหม
แล้วคุณต้องยิ้มเพื่อให้ feeling ออกไปที่มือด้วยป่ะ
บางทีเรามีการแสดงอารมณ์ค่ะแสดงอารมณ์แบบผ่านมือของเราอย่างเงี้ย
เฮ้ยยังไง
ยังไงมือทำไงอะ
ยังไงแสดงอารมณ์
สมมติใช่ไหมคะอ่ะบางทีเราแบบคืนบางทีสมมติเรารอค่ะเรารอสมมติเรานั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเรารอมันก็จะเป็นจังหวะที่แบบ
เป็นภาพโฆษณาเป็นเหมือนแพนมาที่มือก่อน
เออรออะไรสักอย่าง
รออะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะมันก็จะประมาณแบบ
เห็นแต่มือ
อ๋ออ๋อคือปกติเราอย่างนี้รอได้หรือยังแต่นี่ก็
อ๋อรอมีแสดงอารมณ์ที่มือด้วย
ค่ะมันสามารถแสดงออกมาได้แล้วก็แบบบางทีเราจะจับแก้วให้สวยค่ะแล้วก็อาจจะต้องแบบไล่มาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบให้มันสวย
เขามืออาชีพนะเพราะไม่งั้นรายละเอียดเยอะ
ไม่ดูดิวิธีเขาจับอะไรก็ดูสวยไปหมดเลยเนาะ
แล้วถ้าเป็นเป็นแก้ว
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแหละแก้ว
แก้วช็อตอันนี้เดี๋ยวจะมาแสดงอยากให้พวกพี่ลองดูนะคะอ่ะสมมติเดี๋ยวหนูขอใส่น้ำก่อน
ลินให้พี่ทานลินให้พี่ทาน
อันนี้ถือว่าลินให้พี่แมนใช่ปะ
ครับผม
อันนี้โฆษณาวิตามินหมานะคะ
หนูจะลองให้พี่ดูก่อนนะคะ
ทีเดียวเองให้พี่เป็นหมาแล้วเหรอ
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองก่อนหนูอยากลองให้พี่คริสนะคะกับกับหนูเนี่ยแหละค่ะลองชนแก้วกันดูอ่ะพี่คริสนะคะ
พี่คริส
มีชนแก้วแบบสวยด้วยเหรอ
ต้องมี
เดี๋ยวลองฟังนะคะ
เทคนิคครับคุณ
อ่ะลองชนแก้วหนึ่งสองอ่ะลองชนแก้วหนึ่งสองได้ยินเสียงไหมคะเสียงมันจะตันๆหน่อย
ใช่
อ่ะลองจับแบบที่ก้นแก้วค่ะ
เฮ้ย
เสียงใสขึ้นไหมคะ
ผู้หญิงคนนี้หยิบจับอะไรก็งดงามไปหมดเลยเอ
คือสังเกต้เวลาคุณหยิบจับอะไรทำไมคุณต้องเก็บนิ้วก้อยลงข้างล่างตลอดเลยอะ
ย
อาจจะเป็นเพราะว่าทำให้มันสวยขึ้นแล้วก็นิ้วอาจจะยาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะให้นิ้วยาว
อ๋อมันทำให้นิ้วยาว
ใช่มัน
ขึ้นเหรอ
ขึ้น
จะดูแบบดูมันมีมิติอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าอยากให้อะไรยาวคือให้เก็บนิ้วก้อยแล้วก็มันจะดูยาวขึ้นใช่ไหม
เก็บนิ้วก้อยเพื่อให้นิ้วอื่นเนี่ยดูยาวขึ้น
ปีปีหนึ่งเนี่ยรับงานแบบกี่ครั้งคะสำหรับแฮนทันแค่อยากรู้ว่าแบบเราสามารถทำอันนี้เป็นอาชีพจริงๆได้หรือเปล่า
ไม่ขอพูดเป็นครั้งละกันแต่ว่ารวมๆแล้วค่ะคือ เราเฉลี่ยกับงานที่เราทำด้วยเนี่ยอยู่ได้เลย
คุณคิดว่าคุณส้มโออยู่ ranking ที่เท่าไหร่คุณคิดว่า
ที่สามประมาณที่สามค่ะสาม สามหรือสี่
แต่ต้องระวังนะระวังนะอันเนี้ยการทำ ranking ไม่ใช่จำนวนงานที่ทำหรือความเก่งของเขานะ
ระยะเวลา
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 เวลา
แต่หนูมือสวยมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ระยะ
แต่หนูไม่ได้ทำพีไลท์ตอนเด็กไง
อ้าวแต่ว่าคือหนูสูงแบบนี้ค่ะมาตั้งนานแล้ว ความสูงอะไร
ใช่เพราะว่าเขาอาจจะทำมาตั้งแต่ตอนที่เขาอายุประมาณสิบห้า สิบหกแล้วตอนนี้เขาสี่สิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ไม่ขนาดนั้นหรอกอ่าโอเคนี้เอาไว้ในใจนะเอาขอบคุณคุณส้มโอครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญครับ
นางแบบปริศนาคนที่สองเธอคือคุณมีมี่เทานางแบบข้ามเพศสายเลือดไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในต่างแดนโด่งดังในเวทีระดับโลกและสื่อต่างชาติก็ให้ความสนใจกับความสามารถในการเดินแบบของเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอันดับแรกนะฮะต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้มีโอกาสคุยกับคุณมิมี่นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคนนี้นะโหต้องบอกว่าโด่งดังระดับโลกเลยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะฮะแต่ชีวิตของเธอนะครับกว่าจะถึงจุดนี้ไม่ธรรมดาชีวิตจากอดีตเณร สู่นางแบบระดับโลกแต่เห็นบอกว่ากว่าจะถึงจุดนี้เนี่ยคือโอ้โหมันไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเลย
มันคือหนามกุหลาบล้วนๆเลยค่ะ <laughs> แต่ละก้าว
เป็นยังไงเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ
ก็จุดเริ่มต้นใช่ไหมคะตอนแรก มี่เนี่ยเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยแบบ
ครับ
ตอนเด็กเนี่ยมี่บวชเรียนเป็นเณรตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกค่ะพอจบมาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมแบบอยากมาตามฝันตัวเองก็เลยสึกออกมาแล้วก็เริ่มที่จะมาเรียนเดินแบบกับพี่ยุ้ยรจนา
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ก็เริ่มต้นเป็นแบบกับที่เมืองไทย
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราย่อท้อนะคะแต่ว่าเราไปแคสแล้วก็แบบไม่ได้งาน
ก็คือถูกปฏิเสธปฏิเสธหมด
ถูกปฏิเสธตลอดแบบบางทีก็แบบ ไม่ต้องไปหรอกเธอเป็นกระเทยเขาไม่เอามีเริ่มที่จะ ตัดสินใจแล้วโอเคฉันจะไปต่างประเทศละเพราะว่าแบบตอนนั้นไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยมี มีคือซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วไปกลับเหลือตังค์แค่ หนึ่งพัน กับอีกหนึ่งร้อยบาทไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนเดินไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วบอกขอซื้อตั๋วไปสิงคโปร์ค่ะแต่พอเราบินไปถึงใช่ไหมคะเราก็ติด immigration อยู่ หลายชั่วโมงมาก
ตมไม่ให้ออก
ตมไปให้ออกเพราะว่าแบบ you มาหาใครอ่ะ you มีตังค์มาแค่นี้ ก็พอออกมาจากตมได้ใช่ไหมคะก็มาเช็คอีเมลเขาก็บอกว่า อยู่ไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะว่าฉันหาแบบคนใหม่แล้วทำไมแบบอยู่ไม่มีความเป็น professional เลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อเขาต่อว่าเราว่าเรา
ใช่
เราไม่ไปตามเวลาที่นัด
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ทำไงครับ
มี่ก็เลยคิดว่าจะอยู่ต่อไปยังไง ก็เลยนั่งรถไฟฟ้าจาก airport จากสนามบินไปที่เข้าไปในตัวเมือง
ครับ
ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าอุ๊ย จะไปอยู่ไหนวะ ก็เลยแบบเราก็เลยตกลงไปซื้ออะซื้อซิมการ์ดสิบเหรียญซื้อน้ำอีกหนึ่งเหรียญ
ครับ
เพื่อที่จะแบบกินประทังความหิวไปก่อน แล้วก็โทรกลับไปหาแม่ที่บ้านบอกแม่แบบ มันเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็แบบไม่เป็นไรนะเราก็ จะจะสู้ต่อไปจะอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าไปนอนในห้องน้ำสาธารณะที่ post office ที่สิงคโปร์อะ
จริงๆเนี่ยถ้าคนทั่วไปกลับแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่รู้อยู่ยังไงแต่คุณเลือกที่จะไปต่อ
ก็พอจากนั้นก็จำได้ว่ามีเพื่อนให้เบอร์ว่าเนี่ยเขามีแม่อยู่ที่สิงคโปร์ก็แบบโทรหาแม่เขานะอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามโทรหาแล้วก็เขาก็ไม่รับก็ส่ง
ครับ
message ไปเขาก็ไม่รับสุดท้ายก็ต้องได้นอนในห้องน้ำ
ครับ
แล้วสุดท้ายก็มีเขาก็โทรกลับมาบอกเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับ
เขาก็โทรไปถามลูกเขาว่าจริงหรือเปล่ามีเพื่อนชื่อนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็แบบโอเคให้ไปหาเขาที่ที่บ้าน จากนั้นมี่ก็เริ่มที่จะแบบว่า walk in agency อ่ะหมายถึงแบบเดินเข้าเดินเข้าไปเอเจนซี่ไปไป present ว่าแบบนี่ผลงานฉัน
เข้าไปหาเลย ไปสน
ตอนนั้นยังไม่มีผลงานมีแค่รูปถ่ายที่เราให้เพื่อนเราถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่สุดท้ายโอกาสมันก็มาจริงๆนั่นคืออะไรฮะ
ใช่ค่ะ ก็ก็ได้มีโอกาสได้เดินแบบได้ทำงานที่ที่นู่นนะคะ
เห็นบอก เห็นบอกเอเจนซี่มาเห็นคุณ
ตอนที่อยู่ที่อเมริกา
นั่นคือเป็นเอเจนซี่ชื่อว่า
ใช่ค่ะ สเลค่ะ
Slay
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นเอเจนซี่ที่โด่งดังสำหรับ
transgender ใช่ค่ะ
transgender โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
ในระดับโลกเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
คือถึงขั้นว่าเรื่องราวชีวิตของเธอนะคุณผู้ชมครับสื่อต่างประเทศให้ความสนใจมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีการมาสัมภาษณ์เธอเยอะแยะมากมายแต่ที่สัมภาษณ์เนี่ยคือที่ผมได้ดูติดตามข่าวคุณมิมี่นะคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
คุณไปตีลังกาบนแคทวอล์คคืออะไร
อ๋อ
คืออะไรคืออะไรอันนี้คือเราอยากรู้ไงว่า
เออจำได้จำได้
คือมันโด่งดังตรงว่าคือมันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่มันมีความสนุกสนานในการเดินแบบมาก
ค่ะ
แล้วที่มันโด่งดังก็คือว่าคุณไปตีลังกาบนแคทวอล์กนั้น่
ใช
เออเดินเดินมาแล้วตี
คืออะไรฮะ
เป็นแบรนด์มาโคมาโคค่ะ
ลังกา
อ่า
ซึ่งมาโคมาโคเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถูกขนานว่าเป็น Victoria's Secret ของกลุ่มเพศทางเลือกของ แอล จี บี ที
ครับ
ใช่ค่ะ
ลุคแบบเป็น
เขาเหมาะที่จะใส่เสื้อผ้าเนาะ
เป็นอินเตอร์เลยอ่ะจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
คือด้วยลุคของคุณมิมี่อ่ะเนาะมันดูมีความเป็นแบบ
นะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเดินแล้วมีภาษาอังกฤษเขาเรียก elegance น่ะอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบ elegance หน่อย
โอ้
โอ้
อันนี้มาอันนี้มาโคมาโคที่นิวยอร์ก
โหสวย นี่แหละยี่ห้อนี้ใช่ไหมครับมาโคโมโค
ที่ตีลังกาไง
ต้องบอกว่าตอนที่แบรนด์มาโคมาโคเนี่ยส่วนใหญ่ที่เดินเนี่ยเขาจะมีท่าที่แบบ
ครับ
create กันขึ้นมา มีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราไม่ค่อยมีอุปกรณ์เราเอาเป็นท่า pose ที่เก๋ๆ
เอาเลยเอาถ้าเอาเอาเลยครับทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย
ดีกว่าเนาะ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ โอ้โห
แข็งแรงแข็งแรงนะ
แล้วใส่ส้นสูง
ส้นสูงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุณเคยเป็นนักมวยไหมมิมี่
ลง
ไม่เคยค่ะ
เคยต่อยมวยไหม
ลงไม่ได้ยังไงอ่ะ
แต่ถ้าเกิดจะให้ต่อยตอนนี้ก็ต่อยได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่านางแบบหลายๆท่านก็เห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็สำหรับ มี่ไม่ได้อยากจะเอ่ยถึงนางแบบโดยตรงนะอยากจะเอ่ยถึงทุกคนที่มีฝันมากกว่าว่าถ้าเรามีฝันเนี่ยลงมือทำเพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำเราไม่สำเร็จแน่นอนและสำหรับน้องๆที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที เพศทางเลือกหรือว่าเพศที่สาม เธอไม่ได้แปลกนะคะเธอคือคนพิเศษ
โอ้โหสุดยอด